สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการจัดการไฟล์งานหรือการสร้างชิ้นงานนะคะ และกำหนดขนาดของ working area นะคะ แรกเปิด Photoshop ขึ้นมาค่ะ กดไปที่ไฟล์ เลือก New ค่ะ ปรับขนาดตามที่ต้องการค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของความกว้างความสูง หน่วยค่ะ พิกเซล นิ้ว เซนติเมตร มิลลิเมตร point หรือคอลัมน์นะคะ Color Mode จะเป็น แปด บิตนะคะ สามสิบสอง บิตจะเป็นส่วนที่ใช้งานสูงหน่อยนะคะ Background Content ค่ะ จะเป็น White Background Color เป็นสีที่เราต้องการ Transparent เป็นส่วนของโปร่งใสนะคะ ไม่มีพื้นหลัง ในที่นี้จะแนะนำเป็น White สีขาวนะคะ กดโอเคค่ะ เราจะได้หน้าต่างที่เราต้องการขึ้นมาค่ะ พื้นที่การทำงานเราจะเพิ่มเติมอะไรไปก็ได้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ